สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตก หมอแปงหม้อแปงนะคะทุกคน เมื่อก่อนสะพานตรงนี้จะเป็นไม้ไผ่ค่ะ ตอนนี้เขาทำเป็นสะพานเหล็ก มาตรฐานแล้วก็กลมกลืนกับธรรมชาติมากเลยค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ จะพาไปชมน้ำตกกันจ้า ช่วงนี้หน้าฝนน้ำก็คงต้องเยอะแน่เลยค่ะ ฟังเสียงน้ำตกสิคะ นู่นชาวต่างชาติเขาเล่นน้ำกันอยู่ข้างล่างค่ะ แต่เราคงเล่นไม่ไหวค่ะ น้ำตกที่นี่น้ำเย็นมากค่ะทุกคน เพราะว่ามันไหลลงมาจากภูเขานั่นนะคะ เราแค่มาถ่าย บรรยากาศให้เพื่อนๆดูกันนะคะ <laughs> ว้าว โอ้โหดูฝรั่งเขานอนอาบแดดกันเลยค่ะทุกคน <laughs> น้ำตกที่นี่เวลาหน้าฝนนี่ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ป่าค่ะ